และนี่คือเรื่องราว ของคนที่อยากมีลูก แต่มันไม่มีสักที ไม่ใช่ไม่ลอง แต่มัน ยัง ไม่ มา พวกเขาลองมาหลายวิธีมากครับ นับรอบวันตกไข่ทั้ง3 เดือน
มันไม่ใช่วันเดียวกันใช่ไหม
แต่วันไข่ตกไม่ตกตรงกันสักแอป ไม่ว่าจะกินยาจีนเวลา3 แก้ว
โคตรขมเลย
ออกกำลังกายทุกคืน
เอาอีกใช่ไหมโอเคเอาอีกนะ
กินหอยนางรมหวังเพิ่มพลัง แต่สุดท้ายได้กินยาแก้แพ้แทน จนมาถึงวันรวมญาติ
เอ้าป่านดื่มน้ำก่อน เป็นไงบ้างเนี่ยป่านขับรถมาคนเดียวเหนื่อยป่ะ
ไม่เหนื่อย รถมันไม่ติด
เออแล้วเนี่ยเมื่อไหร่แกจะมีลูกอ่ะนี่คือไม่ใช่อะไรนะนี่ก็อยากอุ้มหลานแล้วไงเนี่ยอยากอุ้มหลานจนจะเต็มแก่อยู่แล้ว
ใช่แกก็แต่งงานตั้งสักพักหนึ่งแล้วนะทำไมยังไม่รีบมีลูกอีกอ่ะ
ไม่ใช่ว่าหนูไม่พยายามนะ หนูพยายามมาตลอดเลยจนหนูทำไม่ได้อะหนูไม่มีสักทีอะ หนูอยากมีลูกเหมือนคนอื่นเขาเหมือนกัน
เนี่ยที่ศาลเจ้าแม่ลำไยอ่ะที่เนี่ยเขาขอกันได้ติดมาตั้งหลายคนแล้วแต่ไม่รู้แกจะมีบุญวาสนาได้ติดกับเขาหรือเปล่านะ
แต่ถ้าแกอยากให้เจ้าแม่เห็นของแกไวกว่าคนอื่นเนี่ยก็ต้องของเซ่นไหว้ไปเยอะหน่อยนะ
จริงเหรอ ใช่ใช่ปะ มันคือเรื่องจริงใช่ไหม
ถ้าขอขนาดนี้นี่มันขอลูกหรือขอหวยวะเนี่ย
เจ้าแม่คะหนูขอได้ลูกภายในวันนี้พรุ่งนี้เลยนะคะ ถ้าหนูได้ลูกเนี่ยหนูจะจัดคอนเสิร์ตให้เจ้าแม่3 วัน 7 วันจะบวชชีพราหมณ์14 วันแล้วหนูก็จะจัดขบวนแห่นาคให้เจ้าแม่ให้เจ้าแม่เนี่ยรวยรวยรวยแล้วก็มีคนมาไหว้ทุกวันเลยค่ะ
หยุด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 เลยป่านเธอไม่ต้องไปหรอกจริงๆมันมีหลายวิธีนะ
เนี่ยพร้อมสักลายเจ้าแม่ลงหลังขนาด20 คูณ 20เป็นข้อความว่าข้าคือลูกศิษย์เจ้าแม่ลำไยศรี
ไม่เชื่อพี่สิก็แค่บริจาคให้ศาลเจ้าแม่ปีละ500,000ก็พอแล้วปะ
ขอให้ลูกมีลูกให้เธอ
ถ้ามีลูกลูกจะเอาลูกมาเต้น TikTok โชว์ลูกจะตั้งชื่อลูกตามเจ้าแม่เจ้าแม่ถ้ามีลูกผู้หญิงจะตั้งชื่อว่าเจ้าแม่ลำไยมหาทองคำถ้ามีลูกผู้ชายจะตั้งชื่อว่าเจ้าแม่ลำไยมหาทองคำขอให้ลูกจะเลี้ยงลูกอย่างดีเลยสาธุ
โอ้ย ปะโท โตจนหมาเลียตูดกันไม่ถึงแล้ว ยังงมงายไร้สาระอยู่ได้อยากไม่รู้ก็ไปหาหมอนู่นไป
นั่นสิครับ หมอก็อยู่นี่แล้วยังไงล่ะ ปัญหาที่พวกคุณเจออยู่เนี่ย คือภาวะการมีบุตรยากยังไงล่ะ โดยภาวะมีบุตรยากเนี่ย เป็นภาวะที่คู่สามีภรรยา ได้พยายามมีลูกมามากกว่า1 ปี แต่ก็ไม่สำเร็จสักทีนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ มันจะเกิดกับคู่สามีภรรยาที่มีอายุมามากกว่า 35 ปี ซึ่งหมอแนะนำนะครับ ให้พบคนอย่างหมอนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าได้พยายามมีลูกมากกว่า 6 เดือน แต่ก็ไม่สำเร็จสักที โดยภาวะนี้นะครับ สามารถเกิดทั้งเพศชายและเพศหญิง อยู่ที่ว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะณปัจจุบันนี้ได้มีวิธีการแก้ปัญหาหลายวิธีนะครับ อย่างเช่น การฉีดกระตุ้นเซลล์ไข่เพื่อเร่งวันไข่ตก การฉีดเชื้ออสุจิเข้าไปในโพรงมดลูกโดยตรง หรือจะเป็นการทำเด็กหลอดแก้ว IVF เพื่อเป็นการปฏิสนธิภายนอก หรือจะเป็นวิธีที่ง่ายแสนง่ายนะครับ อย่างเช่น การนับวันตกไข่นั่นเองนะครับ โดยวิธีพวกนี้นะครับจะสามารถช่วยแก้ปัญหาภาวะการมีบุตรยากได้นั่นเองนะครับผม ทั้งหมดนี้เข้าใจไหมครับทุกคน
สุดท้าย ไม่ใช่ว่าเราไม่พยายาม แต่ตอนนี้เรารู้ว่าภาวะมีบุตรยาก ไม่ใช่เรื่องน่าอาย และมันก็มีทางออก ที่สำคัญเรายังมีกันและกันนี่แหละ
มีลูกยากไม่ใช่ความผิดใคร ภาวะมีบุตรยาก ตรวจไว้ไม่เสียหาย รู้เร็วช่วยได้จริง